สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งราคาทองคำหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมานะคะ ก็เมื่อวานนี้ยังสามารถยืนเหนือบริเวณแนวรับ 1,900 เหรียญได้นะคะ ท่ามกลางความกังวลนะคะ เกี่ยวกับเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะคะ เราต้องย้อนกลับไปในส่วนของวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ที่ทางด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการประกาศนะคะ ตัวเลขสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเงินเฟ้อนั่นก็คือตัวดัชนี PCE พื้นฐานนะคะ ซึ่งปรากฏว่าดัชนี PCE ตรงนี้นะคะเมื่อเทียบรายปีแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายบริโภคส่วนบุคคลนะคะ มีการปรับตัวขึ้นมานะคะมา 2.3 ถึง จากเดิม 2.3 นะคะ ขึ้นมาอยู่ที่ 3.6 นะคะ แล้วก็ตัว PCE พื้นฐานตรงนี้เนี่ยเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ทางด้านของเฟดนะคะ ให้ความสำคัญมากนะคะ ก็มีการปรับตัวขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ จาก 1.9 นะคะ ขึ้นมาอยู่ที่ 3.1 การกระโดดขึ้นมาของตัว PCE พื้นฐานตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้นักวิเคราะห์มองกันว่าเงินเฟ้อนะคะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มที่จะมีการปรับตัวขึ้นมานะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยในส่วนของ PMI ภาคการผลิตภาคบริการเองก็มีการปรับตัวดีขึ้นมานะคะ ก็เลยทำให้ในส่วนของ นักลงทุนนะคะ ก็มีการกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อแล้วก็มีเงินนะคะเข้ามาในส่วนของ ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำหลังจากที่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมามีการย่อตัวลงไปเทสบริเวณแนวรับนะคะ 1,880 เหรียญไม่สามารถหลุดลงไปได้เนี่ยก็ได้รับแรงหนุนจากตัว PCE นะคะ ก็กระโดดขึ้นมายืนเหนือบริเวณ 1,900 เหรียญได้นะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนะคะ ราคาทองคำจะไซด์เวย์ในกรอบแคบๆ แต่ก็ยังไม่สามารถหลุดแนวรับสำคัญ 1,900 เหรียญไปได้นะคะ จากนี้ไปเราคงต้องจับตารอดูค่ะว่าทางด้านของเฟดเองจะมี action ออกมายังไงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจากรายงานการประชุมของเฟดนะคะ เฟดได้มีการระบุไว้นะคะว่าจะจับตานะคะรอดูผลนะคะตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่จะมีการประกาศต่อจากนี้ไปนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเลขของสหรัฐอเมริกาจากนี้ไปเนี่ยมีการปรับตัวดีขึ้นจริงๆเนี่ย เราก็คงต้องรอดูว่าทางด้านของเฟดจะ action ออกมายังไงนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าการปรับตัวดีขึ้นตรงนี้นะคะ ส่งผลเป็นผลกดดันให้เฟดเนี่ยต้อง ส่งสัญญาณนะคะการปรับลด QE จากที่ทุกวันนี้เนี่ยเฟดมีการทำอยู่ที่ 1.2 แสนล้านนะคะ อาจจะมีการส่งสัญญาณปรับลดตรงนี้หรือไม่นะคะ แล้วก็คงต้องรอดูแต่นักวิเคราะห์ก็มีการ คาดการณ์กันนะคะว่าเฟดอาจจะยังไม่ไปแตะในส่วนของการปรับขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่าการแตะการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะทำให้ส่งผลกระทบ ที่รุนแรงจนเกินไปนะคะก็เลยมองว่าถ้าเกิดเฟดจะกระดิกทำอะไรเนี่ยสิ่งแรกที่เฟดต้องทำเนี่ยอาจจะเป็นการปรับลดวงเงินในส่วนของ QE แต่ละเดือนที่มีการทำกันนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีการส่งสัญญาณการปรับลด QE ตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งผลนะคะที่ส่งผลในทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะแต่นะคะในทางกลับกันถ้าเกิดว่าทางด้านของเฟดเนี่ยก็ยังบอกว่าอาจจะต้องทำ QE ต่อไปนะคะดอกเบี้ยก็ยังคงพื้นฐานไว้ที่ใกล้ 0% เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ ต้องอัดเงินต่างๆเข้าอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยในส่วนทางด้านของการหนุนทองคำนะคะเพราะว่าอาจจะกังวลนะคะนักลงทุนก็ยังคงจะกังวลต่อในส่วนของเงินเฟ้อตรงนี้ต่อไปนะคะทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปนะคะนักลงทุนเนี่ยอาจจะต้องจับตานะคะรอดูในส่วนของการ action ของทางด้านเฟดนะคะว่าจะส่งสัญญาณออกมาในทางไหนนั่นเองค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทางด้านของคุณไบเดนเองเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะคะงบประมาณปีหน้านะคะกว่า6ล้านล้านนะคะเพราะว่า งบประมาณที่จะ ปีหน้าเนี่ยก็จะเริ่มใช้ในช่วงของเดือนตุลานะคะก็ วงเงินกว่า 8.4 หมื่นล้านเนี่ยก็จะไปใช้ในส่วนของการสร้างงานแล้วก็ช่วยเหลือนะคะชุมชนแล้วก็ชนชั้นกลางของสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ 1.6 หมื่นล้านเนี่ยจะไปใช้ในส่วนของการปรับลดภาษีภาคครัวเรือนนะคะในส่วนของ บุคคลที่มีบุตรที่ยังเด็กนะคะแล้วก็ส่งเสริมในส่วนของด้านการศึกษานะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยงบประมาณตรงนี้นะคะยังคงต้องรอการผ่านจากทางด้านของสภาคองเกรสนะคะ ผ่านการพิจารณาตรงนี้หรือไม่แล้วก็ ประเด็นต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของพรรครีพับลิกันนะคะซึ่งก็แน่นอนค่ะว่ายังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะว่างบประมาณตรงนี้เนี่ยยังสูงอยู่นะคะแต่คณะทำงานของทางด้านคุณไบเดนเองเนี่ยก็พร้อมนะคะที่จะประนีประนอมปรับลดในส่วนต่างๆนะคะอันนี้เราก็คงต้องรอดูเพราะว่าตัวงบประมาณตรงนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นงบประมาณที่สูงที่สุดตั้งแต่เกิดสงครามมานะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ ต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศนะคะในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะในช่วงเวลา 20:45 น.นะคะเป็นการประกาศดัชนีการจัดซื้อนะคะภาคการผลิตหรือว่าตัว PMI นะคะก็จากเดิมนะคะมีการประกาศไว้ที่ 60.5 นะคะคาดการรอบนี้เนี่ยมองว่าตัวเลขน่าจะออกมาดีที่ 51.5 นะคะ ถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดเนี่ยมองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะ แล้วก็ขยับไปในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะคะ เป็น PMI จัดซื้อนะคะ อุตสาหกรรมภาคการผลิตของ ISM นะคะ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 60.7 ค่ะ คาดการณ์รอบนี้ก็มองว่าน่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นที่ 60.9 นะคะ ถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำค่ะ แล้วก็ขยับไป 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ตัวสุดท้ายเป็นดัชนีภาคการผลิตนะคะของเขตดัลลัสนะคะ ซึ่งตัวเลขเดิมอยู่ที่ 37.3 ค่ะ คาดการณ์รอบนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะที่ 34.5 ค่ะ ถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนั่นเองในช่วงนี้เราอาจจะต้องจับตารอดูนะคะ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสำคัญ แล้วก็อาจจะทำให้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยมีการสวิงตัวได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็เป็นวันหยุดของสหรัฐอเมริกานะคะ ราคาทองคำก็ถือว่ายังคงยืนเหนือแนวรับ 1,900 เหรียญได้ แล้วก็เช้านี้นะขณะนี้เนี่ยราคาทองคำก็เริ่มมีการขยับตัวขึ้นนะคะ อีกรอบหนึ่งแล้วก็อาจารย์มองมุมมองในวันนี้ยังไงบ้างคะ
ครับมุมมองของทองคำเนี่ยนะครับ การทรงตัวก็ยังคง แข็งแรงอยู่นะครับ คือยังทรงตัวอยู่ใน แนวโน้มขาขึ้นนะครับ ในภาพรวมเนี่ยนะฮะ ราคายังสามารถที่จะเคลื่อนตัวอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ย อยู่เหนือเส้น uptrend นะฮะ ดังนั้นเนี่ยการเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่นะครับ แล้วก็ การนับคลื่น Elliott Wave นะฮะมันก็ยังเป็นการนับคลื่นใน ขาขึ้นอยู่นะครับนะดังนั้นเนี่ย ก็ฝากนักลงทุนนะฮะคงจะต้อง เก็งกำไร ตามทิศทางที่เป็นอยู่นะครับ ก็คือมันยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะดังนั้นเนี่ยการเล่นสวนเทรนหรือไปเปิด short ในช่วงนี้นะฮะเปิด short เปิดขายในช่วงนี้นะฮะ อาจจะ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะเพราะว่า มันก็ยังไม่ได้ถึงเป้าหมายที่ เราได้คาดการไว้นะครับ คือก่อนหน้านี้นะฮะเราก็มองว่าระดับราคาเนี่ยมันน่าจะแตะระดับ ใกล้ๆ 1,930 ถึง 1,950 เหรียญ นะครับถ้าจะเปิด short เปิดขายเนี่ยคงจะต้อง ชะลอออกไปก่อนนะครับรอให้เป้าหมายที่เราคำนวณไว้เนี่ยมาถึงก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะการ ดีดตัวขึ้นเนี่ยมันจะมีช่วงของการพักตัวของ เป็นการพักตัวเพื่อผ่อนคลายสัญญาณ indicator บางตัวนะครับนะก็ยังไม่น่าจะ น่าเป็นห่วงมากนะก็คือพูดง่ายว่าก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะฮะเวลาที่มันมีการย่อตัวหรือพักตัวลงมาเนี่ยนะก็นักลงทุนก็ยังสามารถที่จะเข้าซื้อตามกรอบแนวรับที่เราให้ไว้ในแต่ละวันเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับนะ ในช่วงการพักตัวเนี่ยนะครับก็มันก็อาจจะมีบางช่วงที่อาจจะลงค่อนข้างลึกนิดนึงนะฮะแต่ว่าการที่จะลง ที่ มีการพักตัวเนี่ยนะครับ หากราคามันยังไม่หลุด 1,870 เหรียญลงไปเนี่ยนะฮะก็อย่าไปกังวลนะครับนะเพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่า 1,870 เหรียญลงมาแล้วเนี่ยนะสัญญาณมันถึงจะดู เปลี่ยนเป็นมุมมองขาลงไปนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยนะฮะมันก็ยัง เป็นไปในทิศทางที่ ยังเป็นขาขึ้นนะฮะตำแหน่งโลเนี่ยมันก็ยกขึ้นอยู่ตลอดนะครับนะก็ยังคงจะต้อง ใช้ มุมมองนะฮะ ในทางเทคนิคเนี่ยช่วยประกอบการลงทุนนะครับ นะโดยในเบื้องต้นนะครับวันนี้นะฮะมันก็จะมีกรอบอยู่แถวๆที่บริเวณ เดี๋ยวผมขอดูกราฟแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกรอบแนวรับกับแนวต้านนะฮะ แนวต้านระหว่างวันเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,920 ไปจนถึง 1,930 นะครับนะณปัจจุบันเนี่ยก็อยู่แถวๆที่บริเวณ 1,912 เหรียญแล้ว นะก็ คาดว่านะฮะ แนวต้าน นะฮะน่าจะขึ้นไปชนทดสอบได้ไม่ยากนักนะฮะแล้วก็ในขณะที่แนวรับเนี่ย 1,890 ไปจนถึง 1,870 เหรียญนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นกรอบแนวรับที่น่าสนใจอยู่นะครับถ้ามีการย่อตัวหรือพักตัวลงมานะยังไม่หลุด 1,870 เหรียญลงไปก็ยังสามารถที่จะเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้อยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะอย่างที่บอกนะครับเป้าหมาย 1,930 1,950 เนี่ยมันเป็นแนวต้านใหญ่นะครับนะใครที่จะไปรอเปิด short เปิดขายนะครับให้รอเป้าหมายมันมาถึงก่อนนะครับค่อยพิจารณานะครับนะในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ แนวต้านนะฮะระหว่างวันเนี่ยนะฮะใครจะทำกำไรรอบสั้นๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ นะทีนี้ก็มาดูในส่วนของทองคำ 96.5 กันบ้างนะครับ ทองคำ 96.5 นั้นนะครับภาพรวมเนี่ยก็ยังคงมองคล้ายๆกับราคาสปอตของเมืองนอกนะครับ นะยังมีทิศทางที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับนะปัจจัยบวกก็น่าจะมาจากสกุลเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงไปนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุน ให้ราคาสปอตของเมืองนอกเนี่ยมันมีการดีดตัวขึ้นนะฮะดังนั้นเนี่ยราคาทองคำแท่งในประเทศก็จะดีดตัวขึ้นตามนะครับโดยมีกรอบแนวต้านเนี่ยจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 28,340 บาทไปจนถึง 28,520 บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวต้านสำหรับทองคำ 96.5 ในขณะที่แนวรับนะครับก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,830 บาทไปจนถึง 27,660 บาทนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นกรอบการเล่นระหว่างวันนะครับนะคงจะต้อง ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับราคาก็เข้าใกล้แนวต้าน มาเรื่อยๆแล้วนะครับนะก็ปัจจุบัน นะก็ อีกไม่กี่เหรียญนะฮะก็จะถึงแนวต้านแรกของในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็คงจะต้อง ไปรอทำกำไรตามกรอบแนวต้านไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์มองว่าการเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นยังคงได้เปรียบนะคะ นักลงทุนท่านใดที่ซื้อมาแล้วก็ถือรอขึ้นไปทำกำไรข้างบนนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดที่ไม่มีของก็รอจังหวะที่ราคามีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะ โดยที่ GCAP ให้ไว้บริเวณ 1,885 เหรียญนะคะ ถ้าเกิดมีการย่อตัวลงมาบริเวณนี้ก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าซื้อนะคะ แล้วก็ขึ้นไปขายนะคะ บริเวณแนวต้าน GCAP ให้ไว้บริเวณ 1,920 เหรียญถึงบริเวณ 1,930 เหรียญนะคะ นักลงทุนสามารถซื้อแล้วก็ขึ้นไปทำตามกำไรตามกรอบด้านบนได้เลยนะคะ นักลงทุนท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไป วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ